โอ้โห ข่าวนี้ถ้าใครได้ยินแล้วไม่สะดุ้งนี่ถือว่าใจแข็งมาก จีนทิ้งบอมบ์ สีจิ้นผิงสั่งเทขายพันธบัตรสหรัฐล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เฮ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย ดอลลาร์จะพังไหม โลกการเงินจะถล่มหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องครับ ใจเย็นก่อน หายใจลึกๆ ฟังผมดีๆ เรื่องนี้มันไม่ธรรมดา แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่พาดหัวเขาอยากให้เรากลัวกันจนขาสั่น ลองนึกภาพตามนะครับ เช้าวันหนึ่งคุณเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเจอพาดหัวตัวโตๆ เสียงเหมือนฟ้าผ่า จีนขายพันธบัตรสหรัฐ ดอลลาร์ร่วงระนาว โลกสั่นสะเทือน โอ้ย ใจหวิว ใจหายวาบ แรกนี่คิดไปไกลแล้วใช่ไหม ว่าเงินจะหาย หุ้นจะพัง ทองจะพุ่ง บ้านเมืองจะปั่นป่วน แต่เดี๋ยวก่อน ฟังผมหน่อย ข่าวแบบนี้มันต้องแยกอารมณ์ออกจากข้อเท็จจริง ไม่งั้นเราจะกลายเป็นเหยื่อของคำว่าตื่นตระหนก คำถามแรกที่ต้องถามดังๆ เลยคือ จีนขายจริงไหม หรือแค่พูดให้เราตกใจ คำตอบคือจีนไม่ได้กดปุ่มขายทีเดียวตูมเหมือนทิ้งระเบิดอย่างที่เขาเล่ากัน แต่จีนค่อยๆ ลด ค่อยๆ ถอย ค่อยๆ ขยับมานานแล้ว เป็นการปรับพอร์ต ไม่ใช่การแตกหัก ลองคิดแบบชาวบ้านนะครับ ถ้าคุณมีเงินฝากอยู่ธนาคารเดียวมานานแล้ว วันหนึ่งคุณเริ่มแบ่งเงินไปอีกธนาคารหนึ่ง แบบนี้เรียกว่าหนีไหม หรือเรียกว่ากระจายความเสี่ยง จีนก็ทำแบบนั้นแหละ ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ประกาศสงคราม แต่เงียบๆ ขยับหมากแล้ว คำว่าล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ล่ะ มันมาจากไหน อันนี้ต้องพูดกันตรงๆ บางทีมันมาจากการเอาตัวเลขช่วงหนึ่งมาเล่นคำ เอามาขยาย เอามาใส่อารมณ์ เพื่อให้คนอ่านสะดุ้ง เผลอกด เผลอแชร์ เผลอกลัว แต่ถ้ามองภาพรวมทั้งกระดานโลกการเงินไม่ได้พัง ดอลลาร์ไม่ได้ล้ม ตลาดพันธบัตรสหรัฐยังมีคนซื้อ มีคนรับไม้ต่ออีกเพียบ อ้าว แล้วทำไมจีนต้องขาย อันนี้แหละคือหัวใจของเรื่อง โลกวันนี้ไม่เหมือนโลกเมื่อ 10 ปีก่อน เงินไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคืออำนาจ คือความเสี่ยง คือการเมือง ใครถือสินทรัพย์ที่อีกฝ่ายสั่งแช่แข็งได้ก็ต้องคิดหนัก จีนก็คิดเป็น เขาไม่ได้โง่ เขาไม่ได้ใจร้อน เขาแค่ไม่อยากเอาไข่ทั้งหมดไปใส่ตะกร้าใบเดียว แล้วดอลลาร์ร่วงจริงไหม บางช่วงมันแกว่ง มันผันผวน มันทำให้คนใจสั่น อุ๊ย วาบหนึ่งเหมือนจะลง แรง แต่โลกการเงินมันไม่ได้ขยับเพราะข่าวเดียว มันขยับเพราะดอกเบี้ย เพราะความกลัว เพราะเงินไหลเข้าออกทั้งโลก ตรงเนี้ยผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องหยุดคิดนิดนึง ข่าวแรงไม่ได้แปลว่าโลกพัง ข่าวดังไม่ได้แปลว่าความจริงทั้งหมดอยู่ตรงนั้น คนที่ชนะในเกมนี้ไม่ใช่คนที่กลัวเร็ว แต่คือคนที่ตั้งสติได้ก่อน เรื่องนี้สอนอะไรเรา มันสอนว่าโลกกำลังเปลี่ยนเกม กำลังเปลี่ยน และใครที่อ่านเกมไม่ออก จะถูกพาดหัวลากไปมาเหมือนใบไม้ในพายุ แต่ถ้าเราฟังให้ลึก ดูให้รอบ เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่มันคือการขยับหมากของมหาอำนาจ บ้านเราเองก็ต้องมองเกมนี้ให้ขาด เรามีจุดแข็ง เรามีรากฐาน เรามีศักยภาพที่จะยืนอย่างสง่างามท่ามกลางความผันผวน ไม่ต้องตื่นตูม ไม่ต้องหวาดกลัว แต่ต้องรู้เท่าทัน จำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้พาดหัวมาขโมยสติเรา เพราะในโลกการเงินคนที่รอดไม่ใช่คนที่รู้ข่าวก่อน แต่คือคนที่ไม่ตื่นตกใจไปกับข่าวนั้น เอาล่ะ คราวนี้เรามาไล่กันให้ถึงแก่นเลยนะ เพราะถ้าใครยังคิดว่าจีนขายพันธบัตรสหรัฐแบบโมโหฟาดโต๊ะ แล้วเทขายตูมเดียว บอกเลย คิดผิดถนัด โอ้ย ผมฟังแล้วอยากกุมขมับ
ความจริงมันไม่ใช่หนังบู๊ ไม่ใช่ฉากอารมณ์พาไป
แต่มันคือการขยับหมากแบบคนที่คิดมาเป็น 10 ปี เงียบ นิ่ง หนักแน่น แล้วโคตรอันตราย ลองนึกภาพตามนะครับ จีนไม่ใช่คนที่ตื่นเช้ามาแล้วพูดว่า วันนี้ขอขายให้โลกสะเทือนเล่น ๆ ดีกว่า ไม่ใช่เลย เขาค่อยๆ ลด ค่อยๆ ผ่อน ค่อยๆ ถอย เหมือนคนที่เดินออกจากห้องโดยไม่ให้ใครได้ยินเสียงประตู อื้อหือ นี่แหละของจริง หลายปีที่ผ่านมาจีนค่อยๆ ลดการถือพันธบัตรสหรัฐลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ลดวันเดียว ไม่ใช่ลดเดือนเดียว แต่ลดเป็นแนวโน้มยาว ถามว่าทำไม คำตอบมันแรง แต่ต้องพูด เพราะโลกมันไม่ปลอดภัยเหมือนเดิม เงินที่เคยคิดว่าปลอดภัยอยู่ดีๆ อาจถูกสั่งแช่ ถูกอายัด ถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมือง ใครจะไปกล้าถือทั้งหมดไว้ที่เดียวล่ะ จริงไหม คิดแค่นี้ก็เสียวแล้ว ใจหวิวเลย จีนเลยเลือกทำในสิ่งที่ประเทศใหญ่ที่คิดเป็นต้องทำ กระจายความเสี่ยง ลดการพึ่งพา ไม่ฝากชะตากรรมไว้กับอำนาจของใครคนเดียว แล้วเขาขายแล้วเอาเงินไปไหน อันนี้ยิ่งน่าสนใจ บางส่วนเอาไปดูแลเศรษฐกิจในบ้านตัวเอง บางส่วนเอาไปเสริมสินทรัพย์ที่จับต้องได้
บางส่วนเก็บไว้เป็นกันชนเผื่อวันที่โลกการเงินสะดุด
นี่ไม่ใช่การหนี แต่คือการเตรียมตัว ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความระแวดระวัง โอ้โห ระดับนี้แล้วใครยังบอกว่าจีนคิดไม่เป็น ผมว่าไม่ยุติธรรม แล้วอเมริกาล่ะ เจ็บไหม บอกตรงๆ ไม่ได้สะเทือนแบบหน้าหงาย เพราะตลาดพันธบัตรเขาใหญ่ คนซื้อเยอะ มีคนรอรับของเสมอ จีนขายก็มีคนอื่นเข้ามารับ เกมมันไม่ได้จบง่ายๆ อย่างที่พาดหัวอยากให้เราเชื่อ แต่ที่แน่ๆ คือบรรยากาศมันเปลี่ยน โลกเริ่มไม่ไว้ใจกันเหมือนเดิม เงินเริ่มไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทน แต่เป็นเรื่องความอยู่รอด ตรงนี้แหละที่พ่อแม่พี่น้องต้องฟังให้ดี ข่าวนี้ไม่ได้บอกให้เรากลัว แต่มันบอกให้เราตื่น ตื่นว่าโลกกำลังเปลี่ยน ตื่นว่าความมั่นคงแบบเดิมๆ อาจไม่มั่นคงอีกต่อไป ตื่นว่าคนที่ไม่เตรียมตัวจะถูกคลื่นซัดก่อนใคร บ้านเรามีข้อได้เปรียบ มีฐาน มีความสามารถ มีคนเก่ง มีระบบการเงินที่ผ่านพายุมาไม่น้อย ถ้าอ่านเกมนี้ออกเราไม่จำเป็นต้องหวาดผวา แต่ถ้าอ่านไม่ออก เอาแต่ฟัง พาดหัว ใจจะสั่นทุกวัน จำไว้เลยนะครับ จีนไม่ได้ทิ้งระเบิด จีนกำลังเดินหมาก และโลกทั้งใบกำลังถูกบังคับให้ต้องเดินตาม ใครมีสติ ใครมองไกล คนนั้นจะยืนอยู่ได้ ใครตื่นข่าว ใครแตกตื่น คนนั้นจะเหนื่อยไปอีกนาน โอเค ฟังตรงนี้ให้ดีนะ เพราะตรงนี้แหละที่คนเข้าใจผิดกันมากที่สุด พอได้ยินว่าจีนขายพันธบัตรสหรัฐปุ๊บ หลายคนร้องลั่นเลย เฮ้ย ดอลลาร์ต้องร่วงแน่ โลกต้องพังแน่ เงินกระดาษกำลังจะจบแล้ว โอ้ย ใจสั่น มือเย็น เหงื่อซึมกันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่เดี๋ยวก่อนนะ หยุดก่อน หยุดคิดแบบนั้นก่อน เพราะความจริงมันไม่ง่าย ไม่ตรง ไม่ได้เป็นเส้นเดียวแบบที่คนชอบเล่ากัน ขายพันธบัตรไม่ได้แปลว่าดอลลาร์จะพังทันที พูดแบบนี้เลยนะ ใครเอาไปปนกันมั่วๆ นี่คือเข้าใจกลไกการเงินผิดเต็มๆ อือหือ ถ้าคิดแบบนั้นตลาดโลกคงล่มไปหลายรอบแล้ว ลองนึกภาพแบบบ้านๆ พันธบัตรคือกระดาษสัญญากู้ ดอลลาร์คือเงินที่ใช้ซื้อขายทั่วโลก สองอย่างนี้เกี่ยวกันก็จริง แต่ไม่ได้ผูกกันตายตัว เวลาจีนขายพันธบัตรมันไม่ได้หมายความว่าเขาเอาเงินไปเผาทิ้ง เขาแค่เปลี่ยนจากกระดาษใบหนึ่งไปถือเงินหรือสินทรัพย์แบบอื่น เงินยังอยู่ในระบบโลก ยังหมุนตลาดยังเดิน แล้วดอลลาร์มันขยับเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะจีนคนเดียว มันขยับเพราะดอกเบี้ย เพราะความกลัว เพราะคนทั้งโลกกำลังคิดเหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไง บางวันคนกลัวก็แห่ถือเงิน บางวันคนกล้าก็เอาเงินไปลงทุน มันแกว่ง มันไหว มันขึ้น มันลง เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่สัญญาณวันสิ้นโลกอย่างที่ใครบางคนอยากขายฝันขายความกลัว ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมข่าวมันดูแรงดูน่ากลัวขนาดนั้น คำตอบตรงๆเลยนะ เพราะความกลัวขายได้ ยิ่งพาดหัวแรง คนยิ่งกด ยิ่งแชร์ ยิ่งตื่น โอ้ย ใครทำสื่อก็รู้สูตรนี้กันทั้งนั้น แต่คนที่ต้องอยู่กับเงินจริง ๆ ใช้เงินจริง ๆ เขาไม่ดูแค่พาดหัว เขาดูทั้งภาพ ดูว่าใครขายใครซื้อ ดูว่าเงินไหลไปไหน ดูว่าโลกกำลังกลัวเรื่องอะไร และพอหันกลับมามองให้ครบ จะเห็นเลยว่าถึงจีนจะลดการถือพันธบัตร ก็ยังมีคนอื่นเข้ามาซื้อ ยังมีคนเชื่อมั่น ยังมีเงินหมุนเวียน โลกการเงินมันไม่ได้ยืนด้วยขาเดียว มันยืนด้วยหลายขา ขาหักขาหนึ่งมันยังไม่ล้มง่ายๆ ตรงนี้แหละที่อยากบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคน อย่าให้ข่าวแรงทำให้เราใจแตก อย่าให้คำพูดไม่กี่ประโยคมาทำให้เรานอนไม่หลับ สิ่งที่เราควรทำคือฟังให้ลึก คิดให้รอบ แยกให้ออกว่าอะไรคือเสียงโวยวาย อะไรคือความจริงที่ค่อยๆ เคลื่อน บ้านเรามีพื้นฐาน มีความแข็งแรง มีประสบการณ์ผ่านวิกฤตมาแล้วไม่รู้กี่รอบ ถ้าเรามีสติ เราไม่จำเป็นต้องกลัวใครง่ายๆ แต่ถ้าเราหลงไปกับความตื่นตระหนก ต่อให้โลกไม่พัง ใจเราก็พังก่อน จำไว้ให้ขึ้นใจนะ ขายพันธบัตรไม่ได้ แปลว่าดอลลาร์จบ ข่าวแรงไม่ได้แปลว่าโลกถล่ม และคนที่อยู่รอดในเกมนี้คือคนที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวเป็นคนตัดสินใจแทนตัวเอง โอ้โห ประโยคนี้ได้ยินบ่อยจนหูชา โลกกำลังเลิกใช้ดอลลาร์ เงินดอลลาร์ใกล้จบแล้ว ฟังแล้วเป็นไง ใจหวิวไหม จุกอกไหม เหมือนโลกกำลังจะพลิกคว่ำใช่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะ หยุดก่อน หยุดคิดแบบสุดโต่ง เพราะความจริงมันไม่ได้ดำหรือขาวขนาดนั้น มันไม่ใช่เลิกใช้ มันคือปรับน้ำหนัก โอ้ย แค่นี้ความหมายก็เปลี่ยนแล้ว ลองนึกภาพง่ายๆ เมื่อก่อนคุณเก็บเงินสดไว้ในกระเป๋าใบเดียว วันนี้คุณแบ่งไปใส่กระเป๋าอีกใบ แบบนี้เรียกเลิกใช้ใบเดิมไหม ไม่ใช่เลย คุณแค่ไม่อยากเสี่ยงหมดตัวถ้ากระเป๋าหาย โลกการเงินก็เหมือนกัน หลายประเทศเริ่มคิดเหมือนกันว่า ถ้าเอาเงินทั้งหมดไปผูกกับระบบเดียว วันหนึ่งถ้าถูกบีบ ถูกแช่ ถูกสั่งหยุด โอ้ย จะทำยังไง ใจสั่นเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การประกาศสงคราม แต่เป็นการระวังตัว ไม่ใช่การหักดิบ แต่เป็นการค่อยๆ ขยับ อื้อหือเกมนี้มันเงียบ แต่มันลึก แล้วดอลลาร์ยังสำคัญไหม พูดกันตรงๆ ยังสำคัญมาก การค้าขายทั่วโลกยังใช้การเงินโลก ยังอิง ใครจะไปเลิกง่ายๆ ในวันสองวัน ถ้าเลิกได้จริง โลกคงปั่นป่วนกว่านี้เป็น 10 เท่า แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือความรู้สึก ความรู้สึกว่าอย่าฝากชีวิตไว้ที่เดียว นี่แหละคือหัวใจของยุคนี้ หลายประเทศเริ่มมองหาสิ่งที่จับต้องได้ ของที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร ของที่ไม่โดนสั่งหยุดกลางอากาศ แค่คิดก็อ๋อ เข้าใจทันทีว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ตรงนี้ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องฟังให้ดี ข่าวที่พูดว่าโลกกำลังเลิกใช้ดอลลาร์มันขายความกลัว แต่ความจริงคือโลกกำลังจัดสมดุลใหม่ ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการกันตัว ไม่ใช่การล้ม แต่เป็นการปรับท่าให้ยืนมั่นกว่าเดิม และบ้านเราอยู่ตรงไหน บอกเลย เราไม่ได้ยืนงงอยู่ข้างเวที เรามีบทบาท มีตำแหน่ง มีความเชื่อมโยงกับโลก เราค้าขาย เราผลิต เราต้อนรับ เราหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในหลายมิติ ถ้าโลกเริ่มระวัง เราก็ต้องระวังอย่างมีสติ ไม่ตื่นตูม ไม่หลงคำขู่ แต่ไม่ประมาท ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของคนเสียงดัง แต่เป็นยุคของคนอ่านเกมขาด ใครมองออกว่าโลกกำลังกระจายน้ำหนัก คนนั้นจะไม่ตื่นข่าว คนนั้นจะไม่หวั่นไหว จำไว้ให้แม่นเลยนะ โลกไม่ได้เลิกใช้เงินเดิม โลกแค่ไม่อยากเสี่ยงเหมือนเดิม และคนที่อยู่รอดในยุคนี้ไม่ใช่คนที่กลัวทุกอย่าง แต่คือคนที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงแล้วเตรียมตัวให้ทัน เฮ้ย คำถามนี้ดังมาก ดังจนผมได้ยินทุกวัน จีนขายพันธบัตรแล้วใครจะซื้อ อเมริกาจะไม่มีคนให้กู้แล้วใช่ไหม โอ้ย ฟังแล้วบางคนถึงกับถอนหายใจ ใจหวิวเหมือนกำลังดูเรือใหญ่จะล่มกลางทะเล แต่เดี๋ยวก่อนนะ หยุดคิดภาพนั้นก่อน เพราะความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริง โลกการเงินคงพังไปนานแล้ว ไม่ต้องรอถึงวันนี้ ลองนึกภาพง่ายๆแบบชาวบ้าน ตลาดพันธบัตรสหรัฐไม่ใช่ร้านโชห่วยหน้าปากซอย แต่มันคือตลาดที่ใหญ่ระดับโลก ใหญ่จนเงินจากทั่วโลกไหลเข้าออกทุกวัน ใครมีเงินเหลือ ใครอยากพักเงิน ใครอยากหาที่ปลอดภัย ก็ต้องแวะมาที่นี่ก่อนทั้งนั้น พอจีนลดการถือครอง หลายคนร้องลั่นเลยว่า จบแล้วไม่มีคนซื้อแล้ว โอ้ย ผมได้ยินแล้ว อยากจะถามกลับ แล้วเงินจากทั้งโลกหายไปไหนล่ะ ความจริงคือมีคนอื่นเข้ามารับต่อ ทั้งกองทุน ทั้งธนาคาร ทั้งประเทศอื่น บางคนซื้อเพิ่ม บางคนซื้อแทน บางคนรอจังหวะ มันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่พาดหัวชอบทำให้เราคิด อันนี้ต้องพูดตรงๆ ตลาดนี้มันอยู่ได้เพราะความลึกๆ จนขายได้ทุกวัน ลึกจนใครอยากซื้อก็มีของให้ ใครอยากขายก็มีคนรอรับ อือหือ ระบบมันถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกแบบนี้อยู่แล้ว แล้วอเมริกากลัวไหม กลัวสิ ใครจะไม่กลัว แต่กลัวไม่ใช่แปลว่าล้ม เขารู้ดีว่าโลกยังต้องใช้ระบบนี้ ยังต้องพักเงิน ยังต้องมีที่ให้เงินใหญ่ๆ จอดชั่วคราว สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่ว่าไม่มีคนซื้อ แต่คือใครเป็นคนซื้อ น้ำหนักมันเปลี่ยน มือที่ถือเปลี่ยน แต่เวทียังอยู่ตรงนี้แหละ ที่หลายคนพลาด มัวแต่ดูว่าจีนขาย แต่ไม่ดูว่าใครซื้อ มัวแต่ฟังเสียงโวยวาย แต่ไม่มองกระดานจริง พ่อแม่พี่น้องครับ โลกการเงินมันไม่ใช่เรื่องอารมณ์ มันคือเรื่องความจำเป็น ใครมีเงินก้อนใหญ่เขาต้องหาที่จอด และที่จอดที่ใหญ่พอปลอดภัยพอ มันมีไม่กี่ที่ในโลก เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสรุปว่าใครจบ ใครแพ้เกมนี้ มันยังยาว มันยังเดินต่อ แค่เปลี่ยนจังหวะ เปลี่ยนตัวละคร แล้วเราควรมองยังไง มองให้ออกว่าโลกกำลังปรับสมดุล ไม่ใช่พังทลาย มองให้ออกว่าเสียงดังไม่ได้แปลว่าแรงจริง บางทีแค่ดังเพราะอยากให้คนกลัว บ้านเรามีประสบการณ์ผ่านคลื่น ผ่านพายุ ผ่านวิกฤตมาแล้ว ถ้าเราใช้สติ ใช้เหตุผล เราไม่จำเป็นต้องตกใจทุกครั้งที่มีข่าวแรง จำไว้ให้ขึ้นใจเลย จีนขายไม่ได้ แปลว่าไม่มีคนซื้อ ตลาดใหญ่ไม่ได้ล้มเพราะคนเดียว และคนที่อยู่รอดในเกมนี้ คือคนที่ดูทั้งภาพ ไม่ใช่แค่เสียงตะโกนจากพาดหัว เอาล่ะ มาถึงจุดที่ต้องถามกันแบบไม่อ้อมค้อมแล้ว จีนกำลังเตรียมอะไรอยู่กันแน่ โอ้ย คำถามนี้แหละที่ทำให้คนในวงการนั่งไม่ติดเกาหัวกันทั้งคืน ใจเต้นตุบๆ เหมือนรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังฉาก บอกเลยนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการคิดเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้น แบบที่คนธรรมดามองเผินๆ จะไม่เห็น ลองตั้งสติก่อนแล้วฟังให้ครบ เพราะสิ่งที่จีนทำไม่ได้มีคำตอบเดียว แต่มันมีอย่างน้อย 3 ทางที่เขากำลังเดินพร้อมกัน อื้อหือ คิดแล้วขนลุกจริงๆ ทางแรก จีนกำลังป้องกันตัวเองจากโลกที่ไว้ใจกันยากขึ้นทุกวัน วันนี้เงินไม่ใช่แค่เงิน มันกลายเป็นเครื่องมือ ใครไม่ถูกใจกันอาจถูกตัด ถูกแช่ ถูกหยุด แค่คิดก็ใจหายแล้วใช่ไหม จีนเลยเลือกไม่ฝากชีวิตไว้กับใครคนเดียว นี่ไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือสัญชาตญาณเอาตัวรอดของผู้เล่นรายใหญ่ ทางที่ 2 จีนต้องดูแลบ้านของตัวเอง เศรษฐกิจในประเทศต้องใช้พลัง ต้องใช้สภาพคล่อง เงินบางส่วนเลยต้องดึงกลับเอาไว้ พยุงเอาไว้ ซ่อมเอาไว้ เสริมแรงไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะคนฉลาดรู้ว่าต้องดูแลฐานก่อนจะมองเกมไกล ทางที่ 3 อันนี้แหละที่เงียบแต่โคตรสำคัญ จีนกำลังเปลี่ยนโครงสร้างทรัพย์สินสำรอง จากของที่เป็นกระดาษไปสู่ของที่จับต้องได้มากขึ้น ของที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร ของที่ไม่มีใครสั่งหยุดกลางอากาศได้ โอ้ย แค่คิดก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจธรรมดา สามทางนี้ไม่ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ทำพร้อมกัน ค่อยๆเดิน ค่อยๆปรับ ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ประกาศให้ใครรู้ ตรงนี้แหละที่หลายคนพลาด มัวแต่ถามว่าจีนจะเอาชนะใคร ทั้งที่คำถามจริงคือ จีนกำลังเตรียมรับมือกับอะไร โลกวันนี้มันไม่เหมือนเดิม ข้อตกลงเปลี่ยนเร็ว มิตรกลายเป็นคู่แข่งได้ในพริบตา ใครที่ยังคิดแบบเดิมจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแบบไม่รู้ตัว พ่อแม่พี่น้องครับ อย่าไปมองเรื่องนี้แบบเชียร์ข้าง ไม่ต้องเชียร์ใครแพ้ใครชนะ แต่มองให้เห็นว่าคนที่คิดไกลเขาเตรียมตัวก่อนเสมอ จีนไม่ได้ประกาศเสียงดัง แต่การกระทำมันดังมาก ดังพอให้คนที่อ่านเกมเป็นรู้ทันทีว่า โลกกำลังเข้าสู่ช่วงที่ต้องระวังทุกก้าวแล้ว บ้านเราควรทำยังไง ไม่ต้องเลียนแบบใคร แต่ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ว่าการพึ่งพาอย่างเดียวมันเสี่ยง เรียนรู้ว่าความยืดหยุ่นคือพลัง เรียนรู้ว่าการเตรียมตัวคือเกราะที่ดีที่สุด จำไว้เลยนะ คนที่รอดไม่ใช่คนที่เดาถูก แต่คือคนที่มีทางเลือก และสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่ไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่มันคือการสร้างทางเลือกไว้ รอวันที่โลกเปลี่ยนจริงๆ เอาละฟังตรงนี้ให้ดี เพราะตรงนี้แหละที่เกี่ยวกับกระเป๋าเงินของพ่อแม่พี่น้องแบบตรงๆ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของคนใส่สูทในห้องประชุม แต่เป็นเรื่องเงินในบัญชี เรื่องราคาทอง เรื่องค่าครองชีพ โอ้ย คิดแล้วใจเต้นเลยใช่ไหม พอจีนขยับ พอโลกสะเทือนคลื่น มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ฝั่งโน้น มันวิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงบ้านเราด้วย ช้าบ้าง เร็วบ้าง แต่ไม่เคยไม่มา อย่างแรกเลย ค่าเงิน พอโลกเริ่มกลัว เงินจะวิ่งหาที่ปลอดภัย บางช่วงเงินก็ไหลเข้า บางช่วงก็ไหลออก ค่าเงินมันเลยแกว่งเหมือนเรือน้อยเจอคลื่น โอ้ย ใครทำธุรกิจ ใครนำเข้า ใครส่งออกนี่รู้สึกทันที ต้นทุนขยับ กำไรสั่นใจหวิว ทุกครั้งที่เห็นตัวเลขเปลี่ยน ต่อมาทองคำ ยามใดที่โลกไม่แน่ใจ คนจะหันไปหาของที่จับต้องได้ ของที่ไม่ต้องเชื่อใจใคร พอข่าวแรง ทองก็ขยับ บางวันขึ้นแรงจนคนร้องโอ้โห บางวันย่อลงจนใจหาย นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือความกลัวของคนทั้งโลกที่ไหลมารวมกัน ต่อด้วยตลาดเงินตลาดทุน พอข่าวแรง เงินบางส่วนจะชะลอ คนรอ คนดู คนลังเล ตลาดก็เหวี่ยงขึ้นลงเหมือนหัวใจคนที่ยังตัดสินใจไม่ถูก โอ้ย ใครไม่มีสติ นี่มีสิทธิ์กดขายผิดจังหวะได้ง่ายๆ แล้วภาคการค้าขายล่ะ ถ้าโลกชะลอการสั่งซื้อก็ชะลอ ถ้าโลกไม่มั่นใจ การเดินทางก็สะดุด แต่บ้านเรามีข้อได้เปรียบ เรามีของจริง เรามีอาหาร เรามีบริการ เรามีความสามารถในการต้อนรับคนจากทั่วสารทิศ ตรงนี้แหละคือฐานที่ทำให้เรายังยืนได้ อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ได้บอกว่าไม่มีผลกระทบ มันมีแน่ แต่ไม่ใช่แบบล้มครืน มันเป็นแรงสั่นที่เตือนให้เราระวังตัวมากขึ้น พ่อแม่พี่น้องครับ ข่าวแบบนี้ไม่ได้มาเพื่อให้เรากลัว แต่มันมาเพื่อบอกว่าโลกกำลังผันผวน และคนที่ปรับตัวได้จะอยู่ได้ อย่าเอาเงินทั้งก้อนฝากไว้กับความหวังเดียว อย่าเชื่อเสียงลือมากกว่าเหตุผล อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ตอนใจสั่น บ้านเราผ่านวิกฤตมาแล้วหลายรอบ ผ่านคลื่นใหญ่ ผ่านแรงกด ผ่านวันที่มืดมน ทุกครั้งที่รอดมาได้ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะสติและการช่วยกันประคอง จำไว้นะ คลื่นโลกมาแน่ แต่เรือที่ดีไม่ได้ล่มเพราะคลื่น มันล่มเพราะคนบนเรือแตกตื่นกันเอง ถ้าเรายังนิ่ง ยังมองเกม ออกแรงสั่นจากโลก ก็จะเป็นแค่บททดสอบ ไม่ใช่จุดจบของพวกเรา เอาล่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว ถ้ายังถามอยู่ว่า แล้วเราควรทำยังไงดีวะ บอกเลยนะ คำถามนี้โคตรสำคัญ ใจเต้นตุบๆ ใช่ไหม เหมือนยืนอยู่สามแยกไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวา ฟังให้ดีนะ เรื่องแบบนี้ไม่ต้องเดา ไม่ต้องมโน ไม่ต้องนั่งกลัวจนกินข้าวไม่ลง มันมีสัญญาณให้ดู มีร่องรอยให้จับ แค่คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนให้มอง อย่างแรกที่ต้องดูคือพฤติกรรมของเงินก้อนใหญ่ เงินฉลาดมันไม่โวยวาย มันไม่ออกข่าว แต่มันจะค่อยๆ ไหลๆ ออกจากจุดเสี่ยง ไหลไปหาที่มั่นคง ถ้าเห็นเงินก้อนใหญ่เริ่มลังเล นั่นแปลว่าโลกเริ่มไม่ชัวร์ โอ้ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าควรชะลอ ไม่ใช่พุ่งใส่แบบไม่คิด อย่างที่สอง ดูอัตราผลตอบแทนเงินกู้ของประเทศใหญ่ ถ้ามันแกว่งแรงแปลว่าคนกำลังกลัว ถ้ามันนิ่งลงแปลว่าคนเริ่มอุ่นใจ ตัวเลขพวกนี้ไม่โกหก มันสะท้อนอารมณ์ของโลกทั้งใบ ใครดูออก ใครอ่านเป็นจะไม่ตื่นข่าวง่ายๆ อย่างที่ 3 ราคาทอง อย่าไปดูวันเดียวแล้วสรุป ต้องดูแนวโน้ม ถ้าคนแห่เข้าทอง แปลว่าความไม่มั่นใจมันสะสม ถ้าทองพัก แปลว่าคนเริ่มรับความเสี่ยงได้ อื้อหือ ทองนี่แหละคือเครื่องวัดความกลัวของมนุษย์ อย่างที่ 4 ดูส่วนต่างระหว่างความกล้าและความกลัว เวลาคนกลัวมากของเสี่ยงจะโดนเท เวลาคนกล้าน้อย ของมั่นคงจะถูกกอด ถ้าเห็นความต่างมันถ่างกว้าง นั่นคือสัญญาณว่าอย่าประมาท ใจต้องนิ่ง มืออย่าไว อย่างที่ 5 ดูค่าเงินในแถบเอเชีย ถ้าแกว่งพร้อมกันแปลว่าเป็นแรงกดจากโลก แต่ถ้าบ้านเรานิ่งกว่าเพื่อน แปลว่าเรายังมีความเชื่อมั่น โอ้ย อันนี้แหละที่หลายคนไม่เคยสังเกต พ่อแม่พี่น้องครับ คนที่พลาดไม่ใช่เพราะไม่รู้ข่าว แต่เพราะไม่มีระบบคิด ไม่มีกรอบ ดูพอข่าวมาแรง ใจก็แตก มือก็สั่น ตัดสินใจผิดซ้ำๆ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนไปลงทุน ไม่ได้บอกให้เสี่ยง แต่ผมบอกว่าต้องรู้ทัน รู้ว่าโลกกำลังกลัวหรือกำลังกล้า รู้ว่าเงินกำลังหนีหรือกำลังไหลเข้าบ้านเรา มีศักยภาพ มีฐาน มีคนทำมาหากินจริง ถ้าเราไม่ตื่นข่าว ถ้าเราไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ เราจะไม่ถูกคลื่นซัดง่ายๆ จำไว้ให้ขึ้นใจนะ คนที่ชนะไม่ใช่คนที่ทายถูกทุกครั้ง แต่คือคนที่ไม่พังตอนทายผิด มีสติ มีระบบ มีทางถอย โลกจะผันผวนอีกแน่ ข่าวแรงจะมาอีกแน่ แต่ถ้าเรามองสัญญาณเป็น ข่าวจะเป็นแค่เสียง ไม่ใช่คำสั่งที่มาควบคุมชีวิตเรา เอาล่ะ เดินกันมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้ายังฟังอยู่ แปลว่าคุณไม่ใช่คนที่เชื่ออะไรง่ายๆ ใจมันเริ่มนิ่งขึ้นแล้วใช่ไหม จากวันแรกที่ได้ยินข่าวแรงๆ ใจหวิว มือเย็น เหงื่อซึม วันนี้มันเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้มาเพื่อทำให้โลกพัง แต่มันมาเพื่อบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนจริงๆ ย้อนมองทั้งหมดอีกครั้งนะ จีนไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ทุบโต๊ะ ไม่ได้ประกาศศึก แต่เขาค่อยๆ ขยับ ค่อยๆ ถอน ค่อยๆ เตรียมเงียบๆ แต่หนักมาก โอ้ย นี่แหละสไตล์คนที่คิดไกล สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่คือวันเปลี่ยนยุค จากโลกที่เคยเชื่อใจกันง่าย ไปสู่โลกที่ทุกคนต้องมีแผนสำรอง ต้องมีทางหนีทีไล่ ต้องไม่ฝากชีวิตไว้กับใครคนเดียว เงินวันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข มันคือความมั่นคง มันคืออำนาจ มันคือการเอาตัวรอด ใครไม่ปรับ ใครไม่อ่านเกม จะเหนื่อย จะเครียด จะโดนลากไปตามกระแส แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหน พูดจากใจเลยนะ เราไม่ได้ยืนตัวสั่นอยู่ข้างสนาม เรามีราก เรามีความสามารถ เรามีของจริง เราผลิต เราขาย เราดูแล เราเชื่อมโลกในหลายมิติ ถ้าเรามีสติ เราไม่ใช่ผู้ถูกกระทำอย่างเดียว แต่เราสามารถยืนอย่างมีศักดิ์ศรีท่ามกลางความผันผวน สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ข่าวแรง แต่คือใจที่แตก การตัดสินใจตอนกลัว การวิ่งตามเสียงดังโดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปไหน ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ โลกจะผันผวน อีกข่าวจะโหดกว่านี้อีก แต่คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่รู้ก่อน คือคนที่นิ่งกว่า นิ่งพอจะไม่ขายทุกอย่างตอนตกใจ นิ่งพอจะไม่เชื่อทุกอย่างที่เขาตะโกน นิ่งพอจะถามตัวเองว่า ข่าวนี้จริงแค่ไหน กระทบเรายังไง แล้วเราควรขยับหรือควรรอ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบของเงิน ไม่ใช่จุดจบของโลก แต่มันคือบททดสอบของสติ คนใครผ่านบทนี้ไปได้จะมองโลกต่างจากเดิม จะไม่ตื่นข่าวง่าย จะไม่หวั่นไหวกับพาดหัว จะเริ่มคิดเป็นระบบ คิดเป็นภาพใหญ่ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกตรงๆ อย่ากลัวโลกที่กำลังเปลี่ยน แต่ให้กลัวใจตัวเองที่ไม่ยอมเปลี่ยนตาม เพราะในเกมใหญ่แบบนี้ คนที่ยืนอยู่ได้ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดิน เมื่อไหร่ควรหยุด และเมื่อไหร่ควรยืนให้มั่น แม้ทั้งโลกจะสั่นสะเทือนก็ตาม